หมอมาจริงๆนะ
โอเค
ไม่ได้โกหก
เป็นการโกหกในพื้นฐานของความเป็นจริงอ่ะไม่ได้โกหกโอเค
ไปจริง
อ๋อโอเคโอเคไปจริง
ค่ะ Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday นะคะเข้มขอให้วันเกิดปีนี้เข้มมีความสุขมากๆ แล้วก็สร้างรอยยิ้มสร้าง ให้กับแฟนคลับแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในชีวิตที่ตัวเองอยากจะสำเร็จค่ะ Happy Birthday ค่ะ
โอ้โห นะเขาไม่มาแล้ว
ความสุขมากๆนะครับก็ให้เป็นปีที่ดีจริงๆเขาดีอยู่แล้วก็ให้เขาดียิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วก็ให้ทุกคนรักเขาแบบนี้ตลอดไป แล้วปีหน้าก็จะมีเขาเรียกว่าจำนวนแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นมากเรื่อยๆแล้วก็ ให้เป็นที่หนึ่ง ตลอดกาล ค่ะ
สุดยอดมาก
ที่สำคัญทำงานก่อน อย่าเพิ่งมีสาว
ก็ขอให้เข้มมีความสุขมากๆก็ขอให้มีแต่คนรักเยอะแบบนี้ตลอดไป เพราะว่าเข้มเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เชื่อว่าทุกคนจะรักในเข้มที่เข้มเป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะ
อ่ะอ่ะให้ของขวัญ
หมอมาจริงๆนะ
โอเค
ไม่ได้โกหก
เป็นการโกหกในพื้นฐานของความเป็นจริงอ่ะไม่ได้โกหกโอเค
ไปจริง
อ๋อโอเคโอเคไปจริง
ค่ะ Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday นะคะเข้มขอให้วันเกิดปีนี้เข้มมีความสุขมากๆ แล้วก็สร้างรอยยิ้มสร้าง ให้กับแฟนคลับแบบนี้ตลอดไป แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างในชีวิตที่ตัวเองอยากจะสำเร็จค่ะ Happy Birthday ค่ะ
โอ้โห นะเขาไม่มาแล้ว